คนที่ตัดจบกันไปคนที่หันหลังให้คุณไปเวลานี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหมเรามาถามพลังงานไพ่กันนะ เขาคิดถึงความดีของคุณบ้างไหมพลังงานไพ่ที่บอก คนที่หันหลังให้คุณไป เวลานี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เป็นพลังงานโดยรวมนะทุกคน เป็นดวงแรนดอมนะ คนที่ตัดจบกันไปแล้วเขายังมีความคิดถึงคุณบ้างไหม ขอห้าใบนะ เขายังคิดถึงคุณบ้างไหม เวลานี้คนที่หันหลังให้คุณไป The Sun ทุกสิ่งทุกอย่าง จะเจอแสงสว่างนะทุกคนใต้สำรับ The Sun The Hangman มีการรอคอยกันเกิดขึ้นนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ต้องมีการรอคอยกันนะทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกคน เขาคิดถึงคุณนะ Queen of Cup เขาคิดถึงมากๆนะทุกคน คนที่ตัดจบกับคุณไปเวลานี้เขาคิดถึงคุณมากนะเก้าไม้เท้า เมษสิงห์ธนูธาตุไฟเขาคิดถึงคุณมาก ที่ผ่านมา เขาไม่เคยลืมนะ The Strength คุณเป็นคนเก่งมากนะคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเป็นผู้หญิงที่แกร่งมากๆ The Strength เขาคิดถึงคุณจริงๆ คนที่ตัดจบกันไปเวลานี้เขาคิดถึงคุณมากนะทุกคน เรามาขยายไพ่กันนะ เขาคิดถึงคุณมากๆนะ เขาจะมี take action ยังไงกับคุณนะต่อไป The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคอยจะเป็นจริงนะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวัง เขาคิดถึงคุณตลอดเวลาเลยนะตั้งสองใบสามใบทุกคน เรามาขยายไพ่ คุณสองคนได้ตัดจบกันจริงๆความคิดถึงของเขาก็ไม่เคยลืมหายไปไหนนะ เขายังคิดถึงคุณตลอดเลยทุกคน คนคนนี้ยังมีความรักต่อคุณนะ คนคนนี้ยังคิดคือยังคิดถึงคุณ ที่ผ่านมาคุณสองคนเคยมีความขัดแย้งเคยมีการทะเลาะกันมาก่อน เดินออกจากกันไป แต่เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากๆนะ ขอขยายไพ่ เจ็ดเหรียญ ประสบการณ์มังกร เขาอยากกลับคืนมา เขาอยากกลับมาคืนความยุติธรรมให้กับคุณนะทุกคน เขาอยากกลับมา support ให้กับคุณนะเขาอยากกลับมาดูแลคุณนะทุกคนคนคนที่เดินหลังให้คุณไปนะเวลานี้ เขาอยากกลับมาหาคุณ อยากมา support คุณอยากมาดูแลคุณนะทุกคน ประสบการณ์มังกร